เปิดข้อความกรรชัยเขียนอวยพรมดดำไม่รักกันจริงไม่พูดแบบนี้ ยกให้เป็นคู่พี่น้องคู่ซี้ที่สนิทสนมกันมานาน รู้ลึกรู้จริงถึงไส้ถึงพุงสำหรับพิธีกรฝีปากกล้า มดดำคชาภา ตันเจริญ และพิธีกรคนเก่งหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เขาซี้ปึกเคียงบ่าเคียงไหล่ทำงานกันมานานหลายสิบปีแล้ว ล่าสุดวันนี้ เจ็ด กันยายน หกสี่ เป็นวันเกิดครบวัย สี่สิบสาม ปีของมดดำ แน่นอนว่ากรรชัยพี่ชายที่รักคนนี้ก็ไม่พลาดที่จะอวยพรถึงน้อง บอกว่า เอช บี ดี นะมดดำ มีความสุขมากๆ งานเยอะๆ สุขภาพแข็งแรง ชีวิตขอให้ทัวร์ลงน้อยลง อยู่รอดปลอดภัยอายุยาวถึง สี่สิบห้า ปีนะ แหมเกือบจะซึ้งแล้วเชียว แต่รู้เลยว่ารักกันมากแหละ ดูออกใช่ไหมคะพี่หนุ่ม